เอา1 2 3เอาผมก็สอบถามพระอาจารย์นะครับ ว่าพระอาจารย์ สุขภาพร่างกายเป็นยังไงบ้างครับเป็นอะไรมาก่อน พูดเลย
เป็น หลายอย่างอยู่
ครับเบาหวานเป็นไหม
บ่
ความดัน ปวดหัวปวดเข่าปวดสันหลัง
ปวดเอว
ปวดเอว
ปวดเอวปวดหัวไปทีนะ
ปวดหัว หน้ามืดไหมครับ
หน้ามืดวิงเวียนเป็นไงเป็นตัวขึ้นมาเป็นเสลิมสลือไหม
ครับ
บาดนี้กินแล้วมันก็ยังเต้นขึ้นคือยังปกติ
ครับปกติวันนั้นผมมา
คล้ายๆว่าเลือดมันไหลเวียนดีกว่าไหม
ครับผมมาวันนั้นนะพระอาจารย์พูดไม่ได้ชัดเลย พูดเหมือนคนติดอ่าง ลิ้นแข็ง
แม่นเป็นเสียง
ลิ้นแข็งคืออาการนี่ก็คือครับ
แต่ดีขึ้นแล้ว ดีขึ้นแล้ว
เป็นปกติแล้วนะครับมหัศจรรย์จริงๆนะหลังจากวันนั้นเรามานี่ได้3 วันวันนี้ ใช่ไหมครับ3 วันวันนี้
แม่น
อาจารย์ ฉันหมดไปหรือยังหรือไปเท่าไหร่ละ
ฉันแล้ว
ทุกวันใช่ไหม
ฉันสมือละ
ตามที่ผมบอกใช่ไหม ครับ อย่างไอ้น้ำคลอโรฟิลล์นี่ก็ใส่ในน้ำอย่างนี้นะครับหยดสองหยดถึง3 หยดนะครับหนึ่งมันจะไปช่วยเรื่องขยายเส้นเลือดให้เรา ทำไมพระอาจารย์ถามบอกว่า ทำไมเหงื่อมันออกเยอะจังนั่นแหละมันขับออกทางเหงื่อ นะครับ พอมันขับออกแล้วปุ๊บอาจารย์จะโล่งโปร่งใสสายตาจะชัด ตาที่เคยฝ้ามัว นะครับมันจะใสขึ้น ทำไมเขาบอกว่าขี้ตามันเยอะนั่นนะมันไม่ใช่ขี้ตานะมันเป็นไขมัน ไขมันเกาะเส้นเลือดในตาเราไม่ให้เราตาเรามองไม่ชัดพอมันขับออกเป็นไขมันมาปุ๊บอาจารย์จะชัดเจนเลย เห็นไหมตรงนี้เราสุดยอดนะครับ อยากให้อาจารย์ฝาก สิ่งดีๆบอกบุญคนป่วยหน่อยเอา ผมขอพรนะขอพรจากพระอาจารย์นะครับนิมนต์ครับ
อันนี้ เป็น ยาดีแต่ว่าเป็นสมุนไพรที่บ้านเฮามีอยู่ ที่ไปสกัดมาแล้วบริษัทที่ สกัดมาแล้วเป็น เปลี่ยน พวกพืชผักเป็นยาเป็นสมุนไพรนะ
ครับ
เปลี่ยนอาหารเป็นยา
ครับ นะผมขอสะพานบุญจากพระอาจารย์คือพระอาจารย์ให้ไปบอกต่อด้วยนะครับ
เนี่ยบอกตัว
จะให้คนที่ป่วยคนที่บอกว่าเป็นกระดูกทับเส้นบางคนเป็นมา4 ปี 5 ปีเป็น10 ปี
เมื่อวานนายกก็สั่งให้
นะครับ
คนที่มาจ่อยกระดูกทับเส้น
ครับผม
เมื่อวานนี่
ครับนั่นละวันนี้ผมจะเลยมาส่ง
สั่งให้ ที่มาจ่อยกระดูกทับเส้นมาสั่น
ครับผม ขอบคุณพระอาจารย์นะครับ ผมให้พระอาจารย์หายไวๆนะครับ
สาธุสาธุอนุโมทนา
ใช้ชีวิตปกตินะครับ ขอบคุณครับพระอาจารย์
อนุโมทนาบุญเด้อสาธุ
ครับผมครับ